พบกับทำไปสไตล์ฉัน Channel สวัสดีค่ะ เห็นรอยน้ำรั่วน้ำซึมบนฝ้าเพดานห้องน้ำได้ไหมคะ แย่แล้วจะทำยังไงดี ฝ้าเน่ามากเลย ดูจากอาการแล้วเนี่ย ก็น่าจะมีน้ำรั่วลงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย จะทำยังไงดี อืม หากจะแก้ไขให้ชะงักเนี่ย ก็คงต้องหาสาเหตุจุดน้ำรั่วแล้วแก้ที่ต้นเหตุมาเลยนะคะ อืม แต่ครั้นจะขออนุญาตเจ้าของห้องข้างบน เข้าไปสำรวจในห้องน้องเขาเนี่ย เราก็เกรงใจเขาไหมคะ ไหนๆก็ต้องเปลี่ยนฝ้าใหม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองมาเจาะฝ้าเพดานหาสาเหตุเบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาวัดขนาดช่องที่เราจะเจาะก่อนนะคะ เล็งให้มันดีๆ อย่าให้เลื่อยไปโดนกับโครงข้าวซีไลน์ที่ยึดฝ้าเพดานด้านบนนะคะ เพราะหากไปโดนกับตัวซีไลน์แล้วเนี่ยเราก็จะเลื่อยไม่ได้ พยายามหาพื้นที่ว่างๆ แล้วเจาะให้เป็นช่องสี่เหลี่ยม เราอาจจะเจาะเป็นช่องเล็กๆกันก่อน แต่หากมองไม่เห็นสาเหตุของน้ำรั่วเนี่ย เราก็เล็งพื้นที่ดีๆ แล้วเพิ่มขนาดเจาะให้เป็นช่องใหญ่ขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องเจาะให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะจะได้ง่ายต่อการปิดฝ้าในภายหลังค่ะ นั่นไง เห็นแล้ว น้ำมันรั่วลงมาจากจุดท่อน้ำทิ้งเดิมที่ช่างเขาไม่ใช้แล้วนะคะ เขาก็ปิดรูเอาไว้ เนี่ยค่ะ น้ำไหลลงมาเป็นทางเลย อืม งานนี้ถ้ามัวแต่เกรงใจน้องห้องข้างบน ก็คงไม่ได้เรื่องแล้วนะคะ คงต้องขออนุญาตขอเข้าไปสำรวจดูในห้องนิดนึงนะคะ เอ๊ะ กระเบื้องพื้นห้องน้ำยาแนวมันก็ยังเต็มอยู่นะคะ อ่า นั่นไง ตรงซอกมุมผนังนั่นเลยค่ะ ปูนยาแนวมันหลุดนะคะ เข้าใจว่าก็น่าจะใช่จุดนี้ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบเอาน้ำเทลงไปดูก่อนนะคะ อืม ใช่เลย เนี่ยค่ะ น้ำหยดลงมาเป็นทางเลย เดี๋ยวเราก็ต้องซ่อมโดยการอัดปูนยาแนวเข้าไปแน่นๆเลยนะคะ อัดไปเต็มๆเลยค่ะ เฮ้ย ขอถอนหายใจยาวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ สติจริงๆเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสติมาปัญญาเกิด ถ้าเราไม่ตื่นตระหนกตั้งแต่แรก ตั้งสติให้ได้ และขออนุญาตลูกค้าเข้าไปดูห้องข้างบน ก่อนที่จะเจาะฝ้า ก็น่าจะจบแล้วไหมคะ ไม่น่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ นัดช่างมาทำเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยววันจันทร์เจ้าของห้องเขาก็จะกลับมา แต่ช่างเบี้ยวค่ะ บอกว่าติดงานอื่นมาไม่ได้ อืม เอาไงล่ะทีนี้ สงสัยงานนี้คงต้องเป็นช่างจำเป็น ซ่อมฝ้ากันเองเลยนะคะเนี่ย โชคดีที่ต้นทุนเดิมดีนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เราก็เอากระดาษแข็งมาวัดนะคะ ใช้กระดาษแข็งทำเป็นต้นแบบ นำมาทาบกับตัวยิปซั่มบอร์ด เสร็จแล้วก็วัดขนาดให้ได้พอดีกับตัวแม่แบบที่เราวัดไว้นะ ใช้เลื่อยนะคะ เลื่อยให้ได้ตามขนาด เนี่ยค่ะ ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายเนี่ยแหละค่ะ ลูบคมด้านข้างนะคะ ไม่ให้มันมีขุย อ่า แผ่นยิปซั่มบอร์ดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปทาบกับช่องนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่พอดีเพื่อนๆก็ใช้กระดาษทรายนะคะ ลูบๆขอบของมันอีกหน่อยนึงก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้สกรูยึดนะคะ กับโครงข้าวซีไลน์เดิมที่อยู่ด้านบนนะคะ มาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันนะ ก็คือการผสมตัวยิปซัมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอายิปซัมมาผสมน้ำนะคะ แล้วก็ปั่นให้มันเป็นเนื้อเนียนๆ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาป้ายตรงรอยต่อนะคะ ระหว่างแผ่นเก่ากับแผ่นใหม่เนี่ยค่ะ ใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ป้ายเข้าไป ป้ายเป็นแนวขวางก่อนนะคะ ให้มันตัวยิปซัมนะมันกินเข้าไปในรอยต่อนะคะ
สำหรับตรงมุมนี้นะคะ มันก็จะยากนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้ตัวยิปซัมนะคะ เสริมตรงมุมนะคะ ให้มันดูสวยงามขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใช้ตัวอุปกรณ์นี้นะคะ เกลี่ยหน้าให้มันเนียนๆเลยนะคะ อ่า มาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญสุดนะคะ เราต้องใช้เทปผ้าดิบนะคะ ทาบตรงบริเวณรอยต่อของแผ่นใหม่และแผ่นเก่านะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวยิปซัมนะคะ ปาดเข้าไป เกลี่ยให้มันเนียนๆเข้าไปกับเนื้อผิวมาเลยนะคะ ตรงที่เป็นรอยต่อนะคะ มันก็จะสมานกันมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทเลยนะคะ อย่างน้อยหนึ่งคืน เช้ามานะคะ ค่อยเอากระดาษทรายนะคะ มาลูบๆขัดๆนะคะ ให้มันเนียนขึ้นอีก ใช้ผ้านะคะ เช็ดฝุ่นออกให้หมดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลงสีฝ้ากันเลยนะคะ เคล็ดลับในการทาสีฝ้าให้ดูเนียนสวยงามนะคะ ก็คือทาทับเข้าไปหลายๆรอบ โดยเป็นการทาแบบประสานกันนะคะ เราก็จำว่ารอบแรกทาแนวตั้ง รอบที่สองเราก็ต้องทาแนวขวางนะคะ ทารอบแรกเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งสักครึ่งวันนะคะ มาทารอบที่สองต่อ ทิ้งไว้อีกครึ่งวัน แล้วก็มาทารอบที่สามทาทับเข้าไปนะคะ ให้มันเนียนๆเลยนะคะ โดยเฉพาะรอยต่อนะคะ เน้นเป็นพิเศษเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราก็ทาสีเสร็จไปแล้วนะคะ สามรอบทิ้งไว้ให้แห้ง ตอนนี้มันก็ดูเนียนกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ การซ่อมฝ้าเพดานนะคะ หัวใจสำคัญก็คือเทปผ้าดิบนะคะ แล้วก็ปูนยิปซัมนะคะ ต้องปั่นปูนยิปซัมให้มันเนียนๆด้วยนะคะ แต่สำคัญยิ่งกว่าก็คือสติของเราเนี่ยแหละค่ะ
ใช้สติคิดให้รอบคอบ หาต้นเหตุของมัน แล้วปัญญาก็จะเกิดตามมาเองล่ะค่ะ อ่า เป็นไงล่ะ ฝีมือก็พอใช้ได้อยู่นะคะ ถึงแม้จะไม่สวยงามเหมือนช่างฝ้ามืออาชีพ แต่มันก็เสร็จทันเวลาพอดีเลยค่ะ รอดตัวไปเลยนะคะงานนี้
ถ้าชอบก็กดไลค์ อยากแบ่งปันก็กดแชร์ แต่หากไม่อยากพลาดกับภารกิจหน้าในทำไปสไตล์ฉัน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันให้เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ